สวัสดีครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่การแถลงข่าวของศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาหรือสบทก.ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับในส่วนวันนี้นะครับก็มีหลากหลายเหตุการณ์มากเลยทีเดียวที่อยากจะนำเสนอให้กับทางพี่น้องประชาชนและพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านได้รับทราบด้วยกันนะครับเริ่มแรกก็อย่างที่เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่า ได้มีการตกลงที่จะหยุดยิงนะครับในเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกาในวันนี้นะครับโดยฝ่ายไทยก็ยืนยันว่าได้ปฏิบัติตามเงื่อนไขข้อตกลงหยุดยิงอย่างเคร่งครัดโดยการหยุดยิงในทุกๆพื้นที่ที่พอถึงเวลากำหนดเวลานะครับเราก็ได้หยุดยิงตามข้อตกลงที่เราได้ให้ไว้นะครับโดยยึดมั่นในคำมั่นสัญญาที่รัฐบาลทั้งสองฝ่ายได้ร่วมกันให้ไว้ อย่างไรก็ตามนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากที่เลยเวลากำหนดหยุดยิงไปแล้วนะครับเราได้พิสูจน์ทราบว่าทางฝ่ายกัมพูชาก็ยังคงใช้อาวุธยิงเข้ามาในเขตแดนของประเทศไทยอย่างต่อเนื่องในหลายจุดครับก็ถือเป็นการกระทำที่จงใจละเมิดข้อตกลงและบ่อนทำลายความเชื่อมั่นที่ควรมีต่อกันในฐานะประเทศเพื่อนบ้าน การกระทำของฝ่ายกัมพูชาดังกล่าวทำให้ฝ่ายไทยมีความจำเป็นที่ต้องใช้มาตรการโต้กลับภายใต้สิทธิในการป้องกันตนเองตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศโดยฝ่ายไทยไม่ได้ใช้กำลังเพื่อรุกรานนะครับแต่ใช้เพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติและความปลอดภัยของประชาชน นอกจากนี้นะครับก็ยังได้ปรากฏทราบว่าทางฝ่ายกัมพูชานั้นก็ได้ใช้โบราณสถานเป็นโล่กำบังซึ่งเป็นการละเมิดพันธกรณีในการคุ้มครองทางวัฒนธรรมของสหประชาชาติหรือในเรื่องของอนุสัญญาของภายใต้ยูเนสโกอีกด้วยครับ ซึ่ง ต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นที่ปรากฏชัดว่ายังมีการละเมิดแล้วก็ไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขข้อตกลงที่ให้กันไว้ครับอันนี้ก็ขอถือโอกาสประณามในเรื่องของการกระทำของทางฝ่ายกัมพูชาด้วยครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับในเรื่องของสรุปสถานการณ์พื้นที่การปะทะ ระหว่างไทยกัมพูชาที่ผ่านมานะครับตั้งแต่เวลา ยอดนะครับก็คือเวลา ศูนย์หกนาฬิกาของวันนี้นะครับสรุปพื้นที่ที่ไทยสามารถควบคุมได้ก็มีทั้งหมด สิบเอ็ด พื้นที่ด้วยกันได้แก่พื้นที่ภูมะเขือช่องอานม้าปราสาทตาเมืองทมปราสาทตาควาย แนวเขตแดนช่องบก โดนตวนสัตตโสมช่องจอม ช่องสายตะกูบ้านกรวดนะครับพระวิหารและก็พลานยาวครับมีทั้งหมด สิบเอ็ด พื้นที่ด้วยกันที่ฝ่ายไทยนั้นสามารถควบคุมพื้นที่ได้ณเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกาครับ อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะขอนำเสนอก็คือในเรื่องของยอดรวมผู้อพยพนะครับมีทั้งจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพั พันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า คนครับ โดยที่ผ่านมานะครับสถานการณ์ของผู้ที่ได้รับผลกระทบที่เป็นพลเรือนนะครับมียอดเสียชีวิต สิบห้า คน บาดเจ็บสาหัส สิบสอง คน บาดเจ็บปานกลาง สิบสาม คน และบาดเจ็บเล็กน้อย สิบสาม คนครับ รวมยอดทั้งสิ้น ห้าสิบสาม คนครับ เพิ่มขึ้น หนึ่ง รายในจังหวัดสุรินทร์ครับ ปัจจุบันนะครับยอดที่เป็นผู้บาดเจ็บนะครับยังมีแอดมิดอยู่ในโรงพยาบาลอยู่ทั้งหมด สิบสี่ รายด้วยกันครับ ส่วนสถานพยาบาลที่ได้รับผลกระทบนะครับมีทั้งหมด ยี่สิบ แห่งด้วยกันนะครับปิดบริการทั้งหมด สิบสาม แห่ง แล้วก็ปิดบางส่วน เจ็ด แห่งครับ ส่วนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับก็ได้รับผลกระทบจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แห่งด้วยกันครับ สุดท้ายที่ในส่วนของฝ่ายความมั่นคงที่อยากจะให้ข้อมูลข่าวสารพี่น้องประชาชนในช่วงนี้นะครับก็คือเรื่องของตามข้อตกลงหยุดยิงที่ได้ทั้งสองฝ่ายได้ตกลงกันไว้ที่เมืองพุทธจายาประเทศมาเลเซียเมื่อวานนี้นะครับ วันนี้นะครับเมื่อเช้านี้ทั้งสองฝ่ายก็ได้เริ่มมีการหารือนะครับในระดับผู้ผู้บังคับบัญชาในพื้น ภาคนะครับแล้วก็ผู้บัญชาการกองกำลังต่างๆในพื้นที่นะครับก็ได้มีการหารือกันนะครับขอเน้นย้ำนะครับว่าอันนี้ไม่ใช่เป็นการประชุม อาร์ บี ซี นะครับแต่เป็นการหารือในระหว่างผู้บังคับบัญชาในพื้นที่ของทั้งสองประเทศเท่านั้นนะครับซึ่งการหารือตรงนี้ก็เพื่อเป็นการกำหนดกรอบในเรื่องของแนวทางการปฏิบัติหลังจากที่เรามีการหยุดยิงแล้วนะครับโดยกรอบแนวทางที่ทั้งสองฝ่ายได้ตกลงหารือกันนะครับก็จะประกอบด้วยทั้งหมดห้าเรื่องด้วยกันก็คือเรื่องของการหยุดยิงนะครับเรื่องของการห้ามยิงต่อประชาชนนะครับผู้บริสุทธิ์ แล้วก็เรื่องของหยุดการเพิ่มเติมกำลังหรือ reinforcement นะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือห้ามเคลื่อนย้ายกำลังนะครับกำลังที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่ใดก็ขอให้อยู่ในพื้นที่นั้นนะครับ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งสุดท้ายก็คือเรื่องแนวทางการส่งกลับผู้ป่วยผู้บาดเจ็บผู้เสียชีวิตตลอดจนผู้ถูกควบคุมนะครับก็จะกำหนดแนวทางกันยังไงอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทั้งสองฝ่ายจะต้องตกลงหารือแล้วก็นำมาไปสู่ข้อยุติแล้วก็ข้อตกลงร่วมกัน ด้วยนะครับ สุดท้ายที่อยากจะฝากในส่วนของความมั่นคงก็คือในเรื่องของการเฝ้าระวังการโจมตีทางไซเบอร์นะครับอันนี้เป็นประเด็นสำคัญที่ ในระยะเวลาที่ผ่านมาเราก็จะเห็นได้ว่าจะมีการโจมตีทางไซเบอร์ใน เว็บไซต์หรือในสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆมีการใช้ เอ ไอ มีการใช้ข่าวปลอมข่าวลวงต่างๆนะครับก็อยากจะฝากทางพี่น้องประชาชนนะครับใช้วิจารณญาณในการติดตามในการแชร์ข้อมูลข่าวสารทั้งหลายนะครับรวมไปถึงในเรื่องของการรายงาน report ให้กับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ถ้าหากตรวจพบว่ามีการละเมิดทางไซเบอร์นะครับโดยเฉพาะกระทรวง ดี อี นี้ถือว่าเป็นกระทรวงหลักที่จะติดตามในเรื่องนี้เป็นสำคัญครับก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับช่วยกันติดตามแล้วก็สืบเสาะนะครับในเรื่องของการละเมิดทางไซเบอร์นี้ด้วยเช่นเดียวกันครับก็ขอส่งต่อให้ทางผู้แทนของกระทรวงการต่างประเทศครับ
ขอบคุณมากค่ะสำหรับประเด็นสำคัญที่ทางกระทรวงการต่างประเทศกำลังติดตามอยู่นะคะและที่จะรายงานให้พี่น้องประชาชนทราบวันนี้ก็มีเรื่องเดียวค่ะวันนี้เป็นเรื่องของการผลลัพธ์การประชุมสมัยพิเศษเมื่อวานนี้ที่มาเลเซียนะคะอย่างที่ท่านโฆษกฝ่ายความมั่นคงได้ ชี้แจงเมื่อสักครู่นี้ด้วยแล้วนะคะในเรื่องของการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงโดยฝ่ายกัมพูชานะคะทำให้ไทยต้องมีเหตุต้องตอบโต้นะคะเพื่อปกป้องอธิปไตยจากการโจมตีของฝ่ายกัมพูชาที่ยังคงมีอยู่ในบางพื้นที่นะคะดังนั้นขอเรียกร้องฝ่ายกัมพูชานะคะให้ปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงอย่างเคร่งครัดนะคะและโดยทันที ในขณะเดียวกันขอย้ำนะคะว่าการหยุดยิงเป็นจุดเริ่มต้น แต่เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญของการดำเนินการที่เกี่ยวข้องต่อไปนะคะเพื่อที่เราจะได้นำไปสู่สถานการณ์ที่ลดความตึงเครียดระหว่างสองประเทศได้นะคะขอเรียนว่า ฝ่ายไทยส่งทีมไปมาเลเซียเมื่อวานนี้นะคะด้วยความตั้งใจที่จะแสดงจุดยืนเกี่ยวกับสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะคะและทางรัฐบาลไทยได้แจ้ง เน้นย้ำว่าสิ่งที่ได้เกิดขึ้นตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรุกล้ำอธิปไตยการสูญเสียชีวิตทั้งทหารและพลเรือนนะคะความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนตามแนวชายแดนนะคะเหตุการณ์กับระเบิดและการคุกคามและยั่วยุต้องไม่เกิดขึ้นอีกนะคะทั้งนี้ขอให้ฝ่ายกัมพูชาดูแลคนไทยในกัมพูชานะคะดังที่ ประเทศไทยเราก็จะดูแลคนกัมพูชาในไทยเช่นกันนะคะซึ่งเป็น ทั้งหมดนี้เป็นการรักษาผลประโยชน์ของไทยในการประชุมเมื่อวานนี้นะคะในขณะเดียวกันฝ่ายไทยก็มีความพร้อมยังคงมีความพร้อมอยู่นะคะและจริงใจในการหาทางออกร่วมกัน โดยข้อตกลงหยุดยิงที่เห็นชอบกันทั้งสองฝ่ายเมื่อวานนี้นะคะถือเป็น ความสำเร็จในขั้นต้นนะคะและเป็นก้าวแรกจริงๆแต่เป็นก้าวที่สำคัญเพื่อที่จะนำมาซึ่งความสงบและปลอดภัยตามแนวชายแดน สำหรับกระทรวงการต่างประเทศนะคะขอไฮไลท์จุดสำคัญ ของการเจรจาเมื่อวานนะคะที่ได้มาซึ่งความตกลงหยุดยิง เป็นเรื่องของการรื้อฟื้นให้ทั้งสองฝ่ายกลับสู่โต๊ะเจรจาทวิภาคีค่ะ เมื่อเช้านี้ เป็นที่น่ายินดีนะคะที่ได้มีการเจรจาอย่างไม่เป็นทางการเกิดขึ้นแล้วนะคะระหว่างแม่ทัพภาคสองเอ่อขอโทษนะแม่ทัพ ภาคของทั้งสองฝ่ายด้วยแล้วนะคะและในอนาคตก็จะมีการประชุม เจ บี ซี ในเดือนกันยายนนะคะกระทรวงการต่างประเทศหวังอย่างยิ่งโดยในกรอบของ จี บี ซี จะกำลังจะเกิดขึ้นแล้วค่ะในวันที่สี่สิงหาคม ที่สำคัญที่สุดนะคะสำหรับกระทรวงการต่างประเทศเช่นกันก็คือสำหรับพี่น้องประชาชนที่ต้อง เข้าไปอยู่ในพื้นที่พักพิงศูนย์พักพิงชั่วคราวนะคะจะได้กลับบ้านในเร็วๆนี้แต่ขอ รอสักนิดหนึ่งนะคะเมื่อไหร่ที่สามารถที่จะกลับบ้านอย่างปลอดภัยได้เพราะตอนนี้สถานการณ์ก็ยังมีความเปราะบางอยู่อย่างที่ทราบนะคะ จากนี้ไทยต้องการเห็นความสุจริตใจจากกัมพูชา ทั้งในเรื่องของการหยุดการโจมตีโดยเฉพาะต่อพลเรือนการหยุดยิงจะต้องอยู่บนพื้นฐานของกฎหมายระหว่างประเทศรวมถึงกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศซึ่งในขณะนี้ในช่วงแรกของการปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงมีความเปราะบางอยู่อย่างที่ทราบกันนะคะ สำหรับการหารือในรายละเอียดและขั้นตอนต่อไปนะคะหน่วยงานในพื้นที่จะติดตามและตรวจสอบการปฏิบัติเพื่อให้สถานการณ์กลับสู่สภาวะปกติต่อไป และทั้งนี้นะคะขอขอบคุณประเทศต่างๆที่ได้เริ่มแสดงความยินดีและได้ให้ความสำคัญกับการปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงเช่นเดียวกับประเทศไทยนะคะสุดท้ายนี้ก็ขอย้ำว่าการดำเนินการทุกอย่างของรัฐบาลต้องให้ความสำคัญกับอธิปไตยบูรณภาพแห่งดินแดนผลประโยชน์ของชาติและความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน ทุกท่านนะคะเช่น เคยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับในช่วงนี้จะขออนุญาตแปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับ So I'd like to give a quick translation into English uh, what we just made in our press briefing. According to the meeting yesterday between the acting Thai Prime Minister um, or the acting uh, the Deputy Prime Minister rather, uh, with the Prime Minister of Cambodia, and the event was hosted by the Malaysian Prime Minister in Putrajaya in Malaysia yesterday. Both sides agree to ceasefire at twelve, uh, twenty-four hundred hours or at midnight today, and Thailand affirms that it has strictly adhered to the ceasefire agreement by halting all hostili- hostilities in every area immediately upon the specified time, in full commitment to the joint pledge made by both governments.
However, after the ceasefire came into effect, Cambodian forces continued to launch attacks into Thai territory at multiple locations. These actions are considered a deliberate violation of agreement and a serious breach of trust that should exist between neighboring countries. As a result of Cambodia's actions, Thailand found it necessary to respond under its rights to self-defense as recognized by international law. We would like to reaffirm that the Thai side did not use force for aggression, but rather to defend national sovereignty and ensure the safety of its citizens. Additionally, it has been observed that Cambodian forces use ancient heritage sites as shields, which constitutes a violation of their obligations under the United Nations UNESCO Cultural Protection Framework. The second point was on the summary of the conflict situation between Thailand and Cambodia as of the twenty-ninth of July two thousand twenty-five, and it was recorded at oh six hundred hours or six A M this morning. It was reported that Thailand has been able to secure areas under the Thai control, um, totaling eleven locations, namely Phu Makhua, Chong An Ma, Ta Muen Thom Temple, Ta Kwai Temple, Chong Bok border area, as well as Don Truan, Sattasom, Chong Jom, Chong Sai Taku in Ban Kruat, Preah Vihear area, as well as Plan Yao. So these are the eleven locations that Thai Armed Forces has been able to secure. The totaling, um, the total number of evacuees amount to one hundred eighty-eight thousand seven hundred twenty-nine people. This is the latest count that we have received in terms of the evacuees or displaced persons. In terms of the civilian impact summary, uh, the total injured and casualties we have received in the Thai civilians are fifty-three people, uh, constituting fatalities of fifteen, seriously injured twelve, moderately injured thirteen, and slightly injured thirteen. Affected healthcare facilities, uh, have totaled, uh, twenty locations altogether, uh, with the fully closed hospitals and healthcare facilities thirteen locations and partially closed facilities of seven locations. And according to the ceasefire agreement reached yesterday, a discussion was held earlier this morning between the commanders or the field commanders of both sides. Um, these uh, are namely the area commanding generals of both sides. And the, obviously they have come with some of the operational framework agreed upon to include the following five points, which are To cease fire immediately, no attacks upon civilians, no reinforcement of troops, no movement of existing forces, troops must remain in place. And fifthly, both sides are to draw up guidelines of returning the sick, the wounded, the dead, and those detained to their respective sites. And we also would like to emphasize on the issues of um, cyber attack, cyber security aspect as well. Uh, Thailand has, in recent times, um, been under attack of cyber um, safety or cyber security. So we would like to inform the general public to be aware of this issue and report of any cyber attack to the local authorities, uh, namely the Ministry of uh, Digital and Economy uh, in this aspect, or the D E Ministry. So any reports of any cyber attacks, please report to the local authorities immediately and we'll take care of it. So thank you very much for your attention. Now I pass the floor to the Ministry of Foreign Affairs representative.
Thank you very much, and good afternoon to our international friends tuning in today. Let me begin by sharing a very important development from the foreign affairs dimension, and that is the special meeting that was hosted yesterday by Malaysia to address the border situation between Cambodia and Thailand. Let me start by emphasizing, as our spokesperson for Security Affairs has just informed, that Thailand is adhering strictly to the ceasefire. Unfortunately, we have been forced to respond to continued attacks on our sovereignty and territorial integrity by the Cambodian Armed Forces merely in a few hours after the ceasefire took effect. We call upon Cambodia to abide by and strictly implement the ceasefire. Let me underline that the Thai side sent our delegation to yesterday's meeting for the Thai government to state our positions clearly, particularly that what has transpired along our common border in the past few weeks, whether in relation to the violation of our sovereignty, the loss of lives, both military and civilian, the hardships faced by our people along the border, the landmine incidents, and the threats and provocations, that they should not occur again. We also called on Cambodia to look after the safety and well-being of Thais in Cambodia, and Thailand will certainly do the same for Cambodians living in Thailand, all of which was in order to protect our interests at that meeting. At the same time, Thailand also expressed our readiness and good faith in jointly finding a solution to the current border tensions. We, we view the ceasefire agreement reached yesterday by both sides as a first step, and an important one at that, to lead us to restoring calm, security, and stability to our common border.
In addition to the actual text of the joint press release, the Ministry of Foreign Affairs would like to highlight one very key outcome for Thailand, and that is the resumption and re-engagement in bilateral frameworks. As we are pleased to see that the informal consultations have already taken place between the area commanders of both sides this morning, and there are upcoming meetings, especially the upcoming G B C meeting on the fourth of August and the J B C meeting scheduled for September later this year. This is what the Thai side has been calling for all along, and therefore we are pleased to see its inclusion in the joint press release that we achieved yesterday. Most importantly, however, the return home of displaced citizens who have had to leave their homes and seek temporary refuge in shelters is another very important development for us. But exactly when they will be able to do so will still depend on the situation on the ground. Going forward, Thailand will continue to look for good faith implemented by Cambodia, including by ceasing attacks, especially those on civilian targets, as the ceasefire must take place on the basis of international law, including international humanitarian law. However, in this moment, in the early hours, early days of the ceasefire, the situation is still fragile. As I mentioned earlier, Thailand is unfortunately still responding to attacks. Agency on the ground will continue to monitor and verify the implementation of the ceasefire to ensure they are achieved in practice towards the eventual, and I hope sooner than later, return to a situation of normalcy. We thank the countries who have placed importance on this implementation phase as much as we do. Final remarks for me, let me end today by emphasizing that Thailand continues to maintain utmost priority on protecting the sovereignty, territorial integrity, national interests, and safety and security of the Thai people. Thank you very much for your attention.
ครับก็ฝากนิดเดียวครับก็คืออย่าลืมติดต่อหรือติดตามนะครับข้อมูลข่าวสารต่างๆ ข้อเท็จจริงที่เราพยายามจะโพสต์เข้าไปใน Facebook Page ของทางศูนย์เรานะครับก็คือชื่อตาม Facebook Page ก็คือศูนย์เฉพาะกิจนะครับชายแดนไทยกัมพูชานะครับทีมไทยแลนด์ก็ฝากทางพี่น้องประชาชนและพี่น้องสื่อมวลชนช่วยติดตามตรงนั้นด้วยนะครับเพราะว่าข้อมูลต่างๆเนี่ย เข้าใจดีว่ามีมีความหลากหลายและมาจากหลายช่องทางมากนะครับฉะนั้นข้อเท็จจริงที่จะปรากฏเนี่ยจะมาจากทาง Facebook Page นี้เท่านั้นนะครับก็ฝากด้วยนะครับก็ขอบคุณครับสำหรับการแถลงข่าวในวันนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ